สวัสดีครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้โอกาสดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
วันดี
อาจารย์มาให้แนวทางเพิ่มเติมเนาะครับมื้อนี้เนาะครับ
ครับผมให้ เอฟ ซี เฮารับทรัพย์ก่อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่จะจับชุดเลขวันเลขวาสนาเลขยามเลขกำลังวันให้ ชุดหนาลงทุน น่าสนใจจับจองลอตเตอรี่รัฐบาลให้เฮา งวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เจอที่ไหนฟาดเลยพร้อมรับทรัพย์ก่อนโตแน่นอน
ครับ จังได้ก็แตกแหน่นบ่ครับ
ครับผม เอฟ ซี เฮาจะได้ ค่ารถ
ครับได้ค่ารถแล้วก็ได้เงินกินเที่ยวสงกรานต์คืน
ครับผมปีใหม่เฮาสิบสามเมษายนนี่ละปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกใกล้สิมาฮอดแล้วแต่ว่ารัฐบาลให้เฮาประกาศประกาศรางวัลวันที่สิบหกเมษายน
ครับหลังจากที่เที่ยวสงกรานต์ สนุกสนานไปแล้วใช้เงินไปหลายแล้วบัดนี้เฮาสิเอาคืนแม่นบ่อาจารย์ครับ
ครับผม รับทรัพย์ก้อนโต
ครับ
ได้แน่นอน ผมให้สองตัวแตกสามตัวแตกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดไม่ต้องกลับ
โอ้งวดที่ผ่านมาอั่นบ่ครับ
ถูกต้องครับผม ให้ศูนย์เจ็ดไปรับทรัพย์ก้อนโต
ครับ งวดนี้ก็คือกันเนาะอาจารย์เนาะงวดนี้คือเก่า
แนวทางตัวเลขงวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่มันจะมีเลข ของสูตรของผมเฮาให้ตามสูตรเพราะเลขตัวเลข มงคลหรือตัวเลขรับทรัพย์ก้อนโตที่เฮาให้ทุกงวดทุกงวดนี้มันมาตามสูตรของเฮาเฮาให้ตามสูตรคือเลขแรงวัน แรงวัน งวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ตรงกับวันอาทิตย์แรงวันก็คือหนึ่ง แล้วผมจะให้เลขวาสนาไปนำ เลขวาสนาเลขวาสนาคือเลขสอง เลขวาสนาของวันอาทิตย์ของวันแรงวันนี่ล่ะ แล้วก็เลขยาม ยามดีเวลารัฐบาลให้เขาประกาศทุกครั้งที่ผมให้ตัวเลขแนวทาง
อันนั้นคือย่ามที่เห็นบ่ครับย่ามที่ย่ามที่รัฐบาลประกาศ
ครับผม ยามดีงวดวันที่ถูกต้องครับผม ยามดีงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ก็คือเลขสาม
เลขยามมีสาม
ถูกต้องครับถูกต้องนี่คือยังไงจับชุดให้
โอ้อาจารย์และเอ่ออันนี้เป็นเลขย่ามเนาะครับเนาะเลขย่าม
พอดีโทษที่ครับประกาศหนึ่งหมื่นเฮาบ่มีก็เลยใส่สีแดงไปเลยมันค่อยเด่น
โอ้มีอยู่ครับนี่เด้
เออมันอย่างนั้นมันน้อย
อ่าว่าว่าเป็นยังภาษาว่าว่าเป็นยังมันมันเข้ากับกว้างได้บ่ครับผมสีแดง
เออได้อยู่แต่ว่ามันหั่นบ่บ่มัน
เลื่อนล่างมันบ่เด่น
มันก็เด่นอยู่แต่โอ้อันนี้แดงจึงคือแฮงเป็นแต่ออกอาจารย์บัดนี้
ถูกต้องถูกต้องคือเลขวันนี่แรงวันคือหนึ่ง
ครับครับ
คือคือจะเว้าคือจะพูดวันเว้าคือจะบอกแนวทางให้ เอฟ ซี เฮารับทรัพย์ก่อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่งวดวันที่สิบหกนี่ให้เข้าใจว่าแรงวันคือหนึ่งแรงวันคือหนึ่งคืออย่างคือวันอาทิตย์ เลขวาสนา วาสนาของวันอาทิตย์คือสอง
วาสนาคือสองยามคือสาม
ครับผม ยามคือสาม
ครับ
ก็ยังเป็นตัวเลขตัวเดิมตามสูตรที่ผมให้
อยู่
ความรับทรัพย์ก้อนโต
อยู่ในสูตรของอาจารย์คือเก่า
ครับผมอยู่ในสูตร สองตัวแตกสามตัวแตกศูนย์เจ็ด งวดที่ผ่านมาจับชุดให้ไม่ต้องกลับ เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ไปลงทุนลอตเตอรี่ไทยรับสามสิบล้าน แน่นอน
ครับ บัดนี้ยังแต่อาจารย์ที่จับคู่ให้อีก
แล้วผมจะจับชุดจับชุดจับคู่
ครับผม จับชุดให้เลยครับ
ครับผมจับคู่กันลงทุนนี่พี่แอดมินลงทุนพี่แอดมินก็ได้รับทรัพย์ก้อนโตทันทีเด้
ครับ งวดนี้ถือว่ามาครบสูตรเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่ากันมาลงทุนบ่ได้ดิผมเลยว่าเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ เขาจะเข้าใจว่าพี่แอดมินเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่คือผมจับคู่ให้จับคู่ให้
ครับ เข้าใจครับ
เอฟ ซี เข้าไปลงทุนไปลงทุนพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์ทันทีคือศูนย์เจ็ดไม่ต้องกลับ
อันนั้นคือ
บัดนี้พี่แอดมินลงทุน เอฟ ซี เขาลงทุนได้ทันที ไปลงทุนลอตเตอรี่รัฐบาลให้เขาสนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลให้รับสามสิบล้าน
ครับ
เอาผมจะเอาเลขแรงวันมาก่อนแรงวันก็คือหนึ่งผมจะจับชุดเลขแรงวัน หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นี่ครับผมนี่เขียนสดๆเขียนสดๆเลขให้เบิ้งนี่
โอ้อันนี้อันนี้ ครับอันนี้เป็นเลข
นี่คือแรงวันหาหนึ่งผมผมนี่
เลข แรงวัน
ครับผมผมจับให้ขึ้น หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ครับสองหางครับอันนี้คือแรงวันวันนี้ยังวาสนาบ่ครับบัด
ครับผม ครับครับเลขวาสนา กำลังวันอีกเป็นนี้ กำลังวัน สอง สองเก้า เลขวาสนาผมจับให้ชุดเดียว เปลี่ยนมิน เนี่ย เลขวาสนาสอง ผมมั่นใจว่าสองจะมาเป็นเลขวาสนาของวันอาทิตย์แรงวันหนึ่ง คือเลขสองผมจับให้สองเก้าชุดเดียว
อืม เลขวาสนานี่จับให้สองเก้าชุดเดียวหางเดียว
ครับผม จับตามสูตรของผมคือเลขวาสนาจะบ่คือเลขแรงวันบ่คือเลขย่ามย่ามคือสามบ่คือเลขกำลังวันคือเจ็ดกับหก
ครับ
แต่ว่าผมจะให้อุ่นใจไปลงทุนลอตเตอรี่รัฐบาลให้เฮาเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ผมจะจับเลขกำลังวันให้กำลังวันของวันอาทิตย์คือเลขหกกับเลขเจ็ดงวดนี้
ครับผม
แต่แรงวันคือหนึ่ง
แรงวันคือหนึ่ง
ครับผม นี่ครับพศคือเลขเลขกำลังวันผมจับให้หกแปดกับสองเจ็ด นี่นะให้เข้าใจเด้อ เอฟ ซี เข้ามาเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่คือเลขนาลงทุนสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมให้ตามสูตร ตามสูตรคือเลขแรงวันเลขกำลังวันกำลังวันคือเจ็ดกับหกเลขยามคือสามเดี๋ยวเยี่ยมนี่ผมก็ได้จับเลขยามบ่รู้
ยังแต่เลขย่ามบ่ทันจับ
เพราะว่างวดก่อนบ่มาเลขยามบ่มา
อืม
งวดก่อนนี่มาเลขแรงวันมาเลขแรงวันมาเลขแรงวันคือเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวเดียวผมจับให้รับทรัพย์ก้อนโตทันทีเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ครับ แต่ว่ามื้อนี้เลขย่ามบ่จับแม่นบ่ครับ
เมื่อนี้จัดชุดเต็มเลยครับนี่นี่
ครับชุดเต็มเลยครับครับ
เดี๋ยวผมจะขีดเส้นใต้ให้หรือวงกลมเอา
ครับผม ครับผม
ว่า เน้นชุดไหน อันนี้คือ สองเจ็ดเลขกำเลขกำลังวัน แต่ว่าเลขยามผมจับให้ สองเก้า เออเลขเลขวาสนานี่ นี่เลขยามคือเจ็ดก็ได้จับ
ครับ
ชุดที่หนาลงทุนที่สุด ในวันที่สิบหก เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจับคู่จับคู่แล้ว การลงทุนคือศูนย์เจ็ดเมกี้ลงทุนทันทีได้รับทรัพย์ทันที
ครับเดี๋ยวอาจารย์ค่อยขีดเส้นใต้ให้เนาะครับ
ครับผมครับผม
ว่านี่ยังเลข ยังเลขยามยังไม่จับให้
ครับผม เลขยามคือเลขสามแต่ว่างวดก่อนเลขยามไม่มามาแรงวัน
ครับ ครับเลขยามบ่มาแต่ว่า
แต่ว่าเฮาประมาทไม่ได้มันมาได้ทุกงวด
ครับเฮาก็ต้องเอาต้องจับไว้ให้เพิ่นคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับต้องจับไว้เพราะเคยเข้าทุกงวดคือกันมันหลุดงวดเมื่อกี้นี่คือเลขยามแต่ว่าเลขแรงวันที่ผมจับชุดให้ไม่หลุดคือศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดรับทรัพย์ทันทีเลขสามเลขยาม
ครับผม
ผมจะเอาเอาตามสูตรเลยนะครับผมผมจะจับให้ตามสูตรคือเลขเข้ามาตามสูตรรับทรัพย์ทุกงวดทุกงวดบ่หลุดรับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับ ตอนนี้เลขยามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จับเลขเลขยามให้อีก
เอาเลขย่ามเนาะครับเนาะ โอ้เลขย่ามเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจเลขย่ามที่มากเลขย่ามงวดนี้ผมให้ตามสูตรให้มันตัวเลขจะมาตามสูตรแน่นอนความรับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ผมให้ตามสูตรคือสามสี่กันไว้สามสามถ้าเป่า ถ้าถ้าย่ามมา คือคือผมให้ตามสูตรครับผมตัวเลขผมให้ตามสูตรน่าสนใจและน่าลงทุน อันนี้แสดงว่าผมจะบอกว่าตัวใดเด่นกำลังวันคือเจ็ดกับหก
อืมครับผม
ของวันอาทิตย์แรงวันคือหนึ่งวาสนาคือสอง จับคู่คือสามเป็นเลขหลายชุดแต่ว่ารับทรัพย์ทันทีเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่มาตามสูตรคือศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับรับทรัพย์
งวดนี้มาตามสูตรอาจารย์
งวดนี้ผมมั่นใจครับผมยังมั่นใจว่ามาตามสูตร
มาตามสูตรก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดสองเจ็ดสองเก้า
ครับผม ครับผม
วันนี้มาตามสูตร ทีนี้มีเลขยาม
ครับผม
สามสี่กับสามสามว่าอาจารย์ครับ
ครับผมเลขย่ามก็คือการไว้สามสามคือการเป่าคือสามสี่
อืม สามสี่สามสามครับพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะอาจารย์เพิ่นเขียนไปเขียนมากระดาษมันเต็มครับ
ครับผมเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ
บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องก็สิเห็นอยู่หรอกครับเห็นครับเห็นเห็นเห็นเอาพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่
นี่
ครับ อาจารย์เอาขออนุญาตขีดเส้นใต้ให้เพิ่นนะครับจักหางนะครับ
อ่ะ เอาผมจะอาขีดให้สามชุด
ครับ
คือผมจะขีดให้ทั้งเลขแรงวันแรงวันนี่ถ้ามาผมมั่นใจ มั่นใจอยู่ที่ หนึ่งแปด เลขแรงวันบันนี้เลขกำลังวันอ่า ผมมั่นใจอยู่หกแปดเอาเป็นสามชุดซะเนาะไปลดไปจับจองลอตเตอรี่รัฐบาลแล้วเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับผม ครับครับ
เห็นไหม
ครับครับโอเคโอเคครับสวยครับ
ครับผม นี่ผมให้เลขตามสูตรรับทรัพย์ก่อนตัวเขาทุกงวดทุกงวด งวดที่ผ่านมาศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดไม่ต้องกลับ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นักศักดิ์สิทธิ์หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ก็เชิญเลยครับ
ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามั่นใจสุขภาพแข็งแรงพร้อมรับทรัพย์ก่อนตัวงวดวันที่สิบหกนี้แน่นอน ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ